วันนี้เป็นวันดี เดือนดี พศดี เวลาดีเป็นมงคล ข้าแต่องค์ตี่จูเอียะ เจ้าที่เจ้าทาง ผู้มีเมตตา ณ สถานที่นี้ ข้าพเจ้าขอถวายผลไม้ห้าอย่าง ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าวผัดกะเพรา ขนมต่างๆ พร้อมน้ำชารสหอม น้ำดื่มสะอาด และสุราเลิศรส ขอให้เจ้าที่ตี่จูเอียะจงมารับของทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว เจ๊กเตียวเฮีย ปอฮอแก่มึง ฉุกยิบเพ่งอัง ขอให้ทุกคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเดินทางปลอดภัย ยี่เตียวเฮีย ปอฮอแก่มึง ไฉง้วนกวนจิ้น ขอให้ทุกคนในครอบครัวมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชาลีติ โอมชัมพลาจาเรไนเยโซฮา ซาเตียวเฮีย ปอฮอแก่มึง ไม้อู่เขาจิ ขอให้ทุกคนในครอบครัวไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาท สี่เตียวเฮีย ปอฮอแกมึง สี่หึงกุ้ยนางเซียวหู ขอให้ทุกคนในครอบครัวมีผู้อุปถัมภ์ทั้งสี่ทิศ โง่เตียวเฮีย ปอฮอแกมึง หนังนั่งห้าเสีย ขอให้ทุกคนในครอบครัวคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ อากงเจ้าที่ตี่จูเอียะ วันนี้ขอให้มีลูกค้าติดต่อมาดูดวงชะตา เสริมดวง ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ดูบ้านเลขที่ศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ เข้ามาเยอะๆ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชาลีติ โอมชัมพลาจาเรไนเยโซฮา ข้าพเจ้าขอพรต่อศาลเจ้าที่ตี่จูเอียะ ได้โปรดช่วยประทานพร เสกเครื่องสักการะบูชาอาหารการกินต่างๆ ให้เป็นของวิเศษ เป็นสิ่งที่ลูกหลานจะนำกลับมารับประทาน ขอให้สุขภาพแข็งแรง พบแต่ความสุขความเจริญ มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชาลีติ โอมชัมพลาจาเรไนเยโซฮา สาธุ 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 เฮงเฮงฮ่อฮ่อฮ่อสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาในคลิปนี้จะพูดถึงพยากรณ์อิทธิพลดาวศุภเคราะห์นะครับนะดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะครับซึ่งจะโยกย้ายราศีนะครับในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อลัคนา สิบสอง ราศีนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับในดวงชะตาโชคชะตาชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับในพื้นดวงชะตาเนี่ยนะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยจะเก่งอย่างเดียวไม่พอคุณต้องบวกเฮงด้วยดวงชะตาชีวิตคนเราเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยเทียนตีนังคือฟ้าดินและคนที่จะประสานส่งเสริมนะครับตามหลักธรรมชาติหลักอิมกับเอียงหยินและหยางนะครับตามหลักฮวงจุ้ยในการพยากรณ์ศาสตร์ต่างๆทั้งโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวและตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับอาจารย์ก็จะพยากรณ์บอกให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของมฤคดาวทุกๆคนนะครับจะได้รู้ล่วงหน้าก่อนคุณจะได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆเลิกออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดนะครับก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ หนึ่งห้าห้าหกห้าหกเก้าเก้า นะครับคุณสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับบนหน้าจอได้นะให้คุณแอดไลน์มานะครับนะถ้าจะติดต่ออาจารย์นะครับเออแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด แปด นะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวมีเบอร์เดียวนะครับและช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook นะครับของอาจารย์ก็มีหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับเออนะแล้วก็ช่องทาง YouTube ช่องนี้ได้โปรดกดติดตามนะครับกด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งกด Super Thanks ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับในคลิปนี้นะครับอาจารย์จะพยากรณ์นะครับตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ก่อนนะครับแล้วก็จะตามด้วยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวตามหลักฮวงจุ้ยนะครับก็จะพยากรณ์โดยรวมๆให้กับคุณนะครับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่งนะครับซึ่งในทางระบบสุริยะจักรวาลส่วนทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์เปรียบเทียบด้วยกับว่าการพยากรณ์เรียกว่าปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะครับการเปรียบเทียบก็เกี่ยวข้องกับสถานที่นะครับที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีก็คือพระบรมมหาราชวังวัดรัฐสภานะครับหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลซึ่งสำคัญสำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ศาสนาแล้วก็ผู้ปกครองประเทศเป็นต้นนะครับการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ท่านว่าจะสถิตแต่ละราศีเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณราศีละหนึ่งปีนะครับเช่นดาวพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งปัจจุบันสถิตอยู่ที่ราศีเมษ นะครับ มาในเกือบหนึ่งปีแล้วนะเดี๋ยวพอหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ หกเจ็ด เนี่ยช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีดาวพฤหัสบดีนี้ก็จะย้ายไปทับลัคนาชาวราศีพฤษภนะครับแล้วก็จะเล็งชาวลัคนาราศีพิจิกไปตลอดหนึ่งปีเต็มนะครับคือไม่ว่าดาวจะพักมนเดินวิปริตผิดเพี้ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็จะอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับไม่ไปไหนนะไม่พักข้ามราศีนู่นนี่นั่นนะครับแต่จะเริ่มพักข้ามราศีถ้าเมื่อหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี หกแปด ไปแล้วนะครับพฤหัสบดีเข้าสู่ราศี อ่าเมถุนนะครับเออในช่วงนี้มันจะเริ่มตอนนี้แหละไม่เต็มปีแล้วนะอาจจะครึ่งนึงเนี่ย ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังข้ามราศีนะครับเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่รู้ล่วงหน้าก่อนนะในการดูการโคจรของดวงดาวใหญ่ต่างๆนะครับ และตัวเลขห้าเนี่ยนะครับเลขห้าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นธาตุดิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวโยกย้ายราศีนะครับถ้าวัดที่ไหนเนี่ยจัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์นะครับกะวัดใกล้บ้านของคุณเนี่ยให้ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะครับถือว่าเป็นมงคลถือว่าสำคัญมากของทั้งสิบสองราศีคุณเห็นรูปปกไหม ทั้งสิบสองราศีอาจารย์บอกเป็นเคล็ดไว้แล้ว นะถูกก็ถูก <laughs> ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับเออเห็นไหมเนี่ยนะน้ำเต้าเนี่ยเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคของอาจารย์เนี่ยดูดกำลังดูดให้คุณอยู่นะ <laughs> มีโชคลาภมีเงินมีทองประสบความสำเร็จนะ ถ้าท่านใดสามารถไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านก็ได้นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกนะคุณจัดพิธีสวดมนต์ที่บ้านก็ได้ก็ถือว่าเป็นมงคลให้คุณเตรียมผลไม้กาสิบเก้าลูกนะครับตามกำลังของดาวพระพฤหัสบดี นะครับธูปสิบเก้าดอกนะให้คุณจุดเนี่ยช่วงเนี้ยบูชาเนี่ยนะครับเอ่อก็คือได้ตลอดทั้งวันเนี่ยในวันที่สามสิบเมษายนนะครับตั้งแต่เที่ยงสี่สิบห้าเป็นต้นไปคุณสามารถทำได้เลย นะครับเลิกสะดวกเวลาอันเป็นมงคลนะไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับคิดดีทำดีพูดดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะบทสวดพระคาถาอาจารย์มีให้ทุกคลิปนะครับให้คุณไปดูช่วงไตเติ้ลนะก็จะมีบทสวดบอกไว้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเออมาพูดต่อเลยเรื่องตัวเลขนะครับนำโชคเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเลขโชคลาภเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ทางทิศตะวันออกครับ คุณจำไว้เลยนะอยู่ทางทิศตะวันออกเลขโชคลาภ นะครับเออนะถ้าตามฤกษ์ยามโหราศาสตร์ของจีนเนี่ยนะตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเลขโชคลาภเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออก นะครับอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าเลขอะไรนะครับถ้ามาดูในราศีจักรเนี่ยนะครับที่คุณจะได้เห็นเนี่ยนะ ทิศเหนืออยู่ที่ไหนอยู่ราศีเมษครับ ทิศใต้อยู่ไหนอยู่ราศีตุลครับ เออแล้วก็ซ้ายขวาใช่ไหม ตะวันตกอยู่ไหนอยู่ราศีกรกฎตะวันออกอยู่ไหนอยู่ราศีมังกร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะราศีมังกรมีดาวไหมไม่มีเออบ่มีไกลนะครับอาจจะมีจันทร์ที่เล็งอยู่ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นในตัวเลขอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วอย่าพูดเยอะ นะเงียบๆเขาไว้เดี๋ยวมันเคลื่อน <laughs> นะเออก็ขอให้คุณโชคดีนะครับเอาง่ายๆถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภนะครับสมหวังในทุกประการเลยเหลาเอี้ยปอหอขอให้อากงเจ้าที่ตีจูเอี้ยะนะครับเออของอาจารย์เนี่ยนะนะถ้า เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนถ้าได้เห็นอากงแล้วขอให้มีโชคลาภประสบความสำเร็จในทุกประการเลยนะครับเออซื้อง่ายขายคล่องขายดิบขายดี นะครับมีเงินมีทองตลอดไปนะโอกาสความสำเร็จในโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆจะมั่นคงหลุดพ้นจากอุปสรรคต่างๆความวุ่นวายในหลายประการหมดไปจะมีแต่สิ่งที่ดีและโชคลาภความสำเร็จผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดีดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดเป็นเจ้าคนนายคนประสบความสำเร็จเพราะอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพกรรมะเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ดวงชะตาดีเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานประสบความสำเร็จนะครับคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่แล้วของชาวลัคนาราศีสิงห์นะและจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานจากหมู่มิตรนะครับให้ระวังเรื่องผิดใจกันด้านการเงินเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนในด้านของความรักเนี่ยก็ถือว่าเรื่อยๆนะครับดวงชะตาคุณดาวคู่ครองและคู่สัญญายังตกมรณะก็ต้องระมัดระวังนะครับทำอะไรโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุดนะแต่ในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมานะครับราหูเกี่ยวข้องกับลุ่มหลงมัวเมาเป็นมรณะเนี่ยบอกชัดเจนเลยว่านะครับว่าคุณห้ามลุ่มหลงมัวเมานะถ้าคุณลุ่มหลงเนี่ยคุณตกนรก นะครับแต่ถ้าคุณไม่หลงมัวเมาเนี่ยคุณได้ขึ้นสวรรค์รวมถึงอบายมุขต่างๆด้วยนะครับแล้วต่อมานะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของหลักวิชาฮวงจุ้ยนะครับระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับโดยรวมในทิศทางต่างๆดวงดาวซึ่งไปส่งผล นะครับต่อดวงชะตาชีวิตของคุณนะซึ่งคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับตั้งแต่ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดวงดาวต่างๆนี้เข้าสู่ยุคเก้าซึ่งเป็นธาตุไฟ นะครับปีนี้เป็นมังกรไม้ธาตุไฟดาวยุคที่เก้าเนี่ยดาวเลขเก้าเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งกลางบ้าน นะครับนะแล้วก็ตำแหน่งเลขหนึ่งเนี่ยก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับเลขสองก็คือตะวันตกเลขสามก็คือออกเหนือนะครับเลขสี่ก็คือใต้เลขห้าคือทิศเหนือเลขหกคือตกใต้เลขเจ็ดคือตะวันออกเลขแปดคือออกใต้นะครับส่วนเลขเก้าก็ตำแหน่งตรงกลางอันนี้คือดาวประจำยุคที่เก้านะครับตลอดยี่สิบปีที่อาจารย์บอกนะส่วนดาวประจำปีเนี่ยนะครับเพราะเลขสามเนี่ยเข้าตรงกลางนะเลขสี่เลขห้าเลขเก้าเลขแปด หก หนึ่ง สองเนี่ยนะครับเออก็จะอยู่ในตามตำแหน่งต่างๆของดวงดาวตามหลักฮวงจุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาอาจารย์ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับเออตำแหน่งดาวต่างๆที่อาจารย์เขียนเหินดาวไปให้นะอาจารย์ก็จะเขียนดาวยุคเก้าไปให้เลยนะครับนะเพราะว่ามันใช้ตลอดยี่สิบปีนะเอ่อทุกหลังนะครับแต่ดาวประจำปีอันนี้ก็แล้วแต่เพราะมันเปลี่ยนทุกปีนะครับคนเกิดปีชวดปีกุลนะครับเป็นธาตุน้ำคนเกิดปีฉลูปีมะโรงปีมะแมปีจอเป็นธาตุดินคนเกิดปีขานปีเถาะเป็นธาตุไม้คนเกิดปีมะเสงปีมะเมียเป็นธาตุไฟคนเกิดปีวอกปีละกาเป็นธาตุทองนะครับอันนี้มาพูดถึงตำแหน่งกลางบ้านก่อนนะครับตำแหน่งกลางบ้านเนี่ยถือว่าเนี่ยนะครับดินมันเยอะมาก นะเพราะในยุคเก้าเนี่ยนะครับเลขเก้าเนี่ยนะก็ส่งผลต่อธาตุดินแล้วก็เลขห้าเดิมก็เป็นธาตุดินอยู่แล้วดาวเลขสามมาเข้ามากลางบ้านเนี่ยเป็นดาวประจำปีนะครับเออเลขสามก็เป็นธาตุไม้ยุคที่เก้าก็เป็นธาตุไฟนะครับไม้ก่อเกิดไฟไฟก่อเกิดดินนะครับเพราะดินมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นตรงกลางบ้านเนี่ยนะครับเอออาจารย์จะให้เสริมธาตุทอง นะครับให้ปูพรมสีขาวนะเพราะว่าธาตุดินก่อเกิดทองนะครับบ้านของคุณเนี่ยจะได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีโชคลาภดีขึ้นนะครับให้ปูพรมสีขาวนะหรือไม่ก็ออกสีสีทองก็ได้นะครับเออก็ถือว่าเป็นมงคลนะหรือสองสีสลับกันก็ได้นะครับต่อมานะครับจะมาพูดถึงทิศตะวันออกนะครับประจำในปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะอันนั้นคือในส่วนของตำแหน่งกลางบ้านอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นบ้านใครเนี่ยที่หันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับดวงชะตาของคุณเหมาะสมเกี่ยวข้องกับการเดินทางติดต่อสื่อสารติดต่อธุรกิจแลกเปลี่ยนต่างๆโน่นนี่นั่นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในทิศนี้นะครับให้ถวายสุราเป็นมงคล นะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประสบความสำเร็จ นะครับต่อมาในทางทิศใต้ นะครับทิศใต้เนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับเออในเรื่องของการทำการมงคลต่างๆนู่นนี่นั่นให้ทำแบบเรียบง่ายแล้วจึงจะดีนะครับไม่ควรส่งเสียงดังอะไรทั้งนั้นนะแต่ทิศนี้ให้คุณระมัดระวังนิดนึงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโจรผู้ร้ายนะครับเออเพราะฉะนั้นต้องล็อกประตูหน้าต่างให้ดีนะในทางทิศใต้ นะครับต่อมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับ คุณจะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นนะ คนที่อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย จะมีเรื่องที่ดีความเป็นมงคล โชคลาภและความสำเร็จนะครับ ต่อมาทางทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกเนี่ยถือว่าร้ายมากเป็นประจำปีนี้ เพราะดาวโง่อึ้งนะครับ ส่งผลเนี่ยในดวงชะตาอาจจะมีปลวกกินบ้าน นะครับ นู่นนี่นั่นมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ วิธีทางแก้ไขก็คือให้ล้างบ้านล้างซวยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนนี้นะอาจารย์ก็จะบอกให้ นะครับ มันก็จะมีอยู่สองวันนะ ก็จะมีวัน ที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามเมษายนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านใครหันหน้าทางทิศตะวันตกเนี่ยนะครับ ล้างบ้านสักครั้งหนึ่งถือว่าเป็นมงคล นะ ให้เตรียมน้ำห้าถังนะครับ ใส่ใบทับทิมแล้วก็ใส่เกลือลงไปผสมนะ แล้วก็ล้างบ้านนะครับ ตามช่วงเวลาที่อาจารย์จะบอกคุณไป นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในวันที่สิบเอ็ดนะ ก็จะเป็นช่วงเวลาเอาดีๆก็คือ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมง นะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม คุณสามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคล นะ ต่อมาในวันที่ยี่สิบสาม นะครับ คุณก็สามารถล้างบ้านได้เป็นมงคล ก็คือ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมง แล้วก็ บ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ แต่ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะ เป็นมงคล ให้ใช้น้ำห้าถัง นะครับ ให้เลขห้านะ เออ คุณใช้ให้หมดอะ พรมภายในบ้านให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อย เวลาคุณพรมเนี่ยก็ให้พูดด้วยนะครับ เฮงไร้ซวยคือ เฮงไร้ซวยคือ ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา พอคุณพรมในบ้านเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บนะ น้ำทั้งหมดให้เป็นลาดออกหน้าบ้านหลังบ้านให้หมด นะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีอันเป็นมงคล และในวันนั้นนะครับ ให้คุณไปตัดผมตัดเผ้าให้เรียบร้อย ไปเข้าบาร์เบอร์เสริมสวยให้เต็มที่เลยนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะครับ อันนี้มาพูดถึงตำแหน่งทิศเหนือนะครับ บ้านใครหันหน้าทิศเหนือเนี่ยนะ เออ ถือว่าทิศเนี้ยนะครับ เป็นทิศที่เป็นมงคลและมีดาวอัปมงคลอยู่ด้วยนะครับ จะมีดาวโป๊ยแปะอยู่ตรงนี้ ดาวเลขแปดเนี่ยถือว่าเป็นดาวการเงินนะ คือในปีนี้นะครับ ในทิศนี้ถือว่าดินมันจะเหลวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ให้คุณเสริมดวงชะตาด้วยการเสริมด้วยก้อนเงินก้อนทองตรงตำแหน่งทิศเหนือนะครับ ถือว่าเป็นมงคลนะ คุณจะไปหารูปก้อนเงินก้อนทองขนาดใหญ่หรือเป็นรูปภาพอะไรก็ได้ มาติดบริเวณทิศเหนือนะครับ จะช่วยส่งเสริมด้านการเงิน ที่จะทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การทำธุรกิจติดต่อการค้าการขายต่างๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะ และในเรื่องการลงทุนทำธุรกิจทิศนี้ คุณจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะครับ จึงจะดีในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะดูดวงชะตานะ ปรับเสริมดวงหรือดูฮวงจุ้ยออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ เออ นะ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์มีนะครับเสียงตอบรับนะครับคอมเมนต์จาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่อาจารย์ได้ไปดูฮวงจุ้ยออนไลน์มานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์คอนโดนะครับสถานที่ประกอบการต่างๆอาจารย์ก็จัดไปให้นะครับหลายคนก็ราบรื่นนะครับประสบความสำเร็จธุรกิจก็ดีขึ้นและสิ่งที่สำคัญเลยนะครับมีลูกค้าติดต่อออเดอร์เข้ามามากมายนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมอันนี้มันคือความจริงนะครับเออนะอย่าหาว่าอาจารย์พูดไปอวยตัวเองนะเออมันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้ฟังเสียงจากลูกศิษย์นะครับตัวอย่างนะท่านหนึ่งที่อาจารย์ได้ไปจัดฮวงจุ้ยมาให้นะครับแล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จมีลูกค้าติดต่อเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ
มีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยอะสำคัญเลยทิศมันเป็นตัวพลังงานดูดเงินเลย อาจารย์ไม่ต้องจะปลูกบ้านตัวเองเนี่ยต้องอาจจะต้องให้จัดฮวงจุ้ยด้วยนะถ้าปลูกบ้านเนี่ย อาจารย์เอ่อห้องที่เคยว่างอะนะคะ ว่างมาประมาณสักเกือบเกือบปีมีอยู่ห้องหนึ่งห้องกลางห้องใหญ่อะแล้วปรากฏว่าพอทำของอาจารย์ปูปูพรมอะเขาก็คงขับผ่านหลายรอบเขาไม่เจอมั้งแล้วก็เขาเห็นต้อมเขาเขาก็เดินมาหาเลยเขาคงมองเออน่าจะเป็นเจ้าของอะก็เดินมาถามเลยแล้วก็มาดูขึ้นไปปุ๊บตัดสินใจเขาเอาเลยอะค่ะ ใช่ตอนตอนที่อาจารย์บอกว่าให้ให้ปูพรมแดงอะแล้วต้อมกำลังปูอยู่อะค่ะวัดอยู่แล้วคือซื้อของมาเรียบร้อยแล้วก็ปูนั่งทำมันแล้วเขาก็มาพอดีต้อมก็เลยงงเออแป๊บเดียวนะแปลกเหมือนกันห้องเนี้ยว่างเกือบเกือบปีเพราะว่าราคามันก็แพงนิดนึงอะคนเขาก็ไม่กล้าแบบเงินไม่ถึงก็ไม่มาแต่ทีนี้เงินถึงปุ๊บไม่พูดเยอะดูเสร็จปุ๊บเอาปั๊บเลยอะพอได้ปุ๊บก็เลยบอกอาจารย์ว่ารับปากว่าถ้าห้องนี้ได้ปุ๊บต้อมจะเช่าน้ำเต้าก็ต้อมก็เลยโทรหาอาจารย์เออแป๊บเดียวเองโอ้ตัดปุ๊บมาปั๊บเลยงงเลยยังงงแป๊บหนึ่งเอ๊ะว่างมาตั้งเกือบนานเหมือนกันหลายเดือนเลยค่ะติดรูปมาติดรูปข้างบนเลยโชคลาภก็เออค่อยๆแบบรู้สึกว่าตอนนี้คือเต็มเลยแล้วคนก็มาถามอีกก็มันเต็มอ่ะ <chuckles> เหมือนเขาจะเอาเพิ่มบอกมันไม่มีแล้วอะค่ะเต็มหมดแล้วค่ะไม่มีที่ให้อยู่แล้วค่ะไม่มีอะไรรถรถรถมาเต็มพิกัดหมดเลยเต็มแม็กซิมัมเลยไม่ว่างเลยค่ะก็เลยบอกโอ้ของอาจารย์เขาดีจริงๆ <laughs> เดี๋ยวสร้างตึกใหม่ต้องต้องจัดฮวงจุ้ยค่ะเดี๋ยวต้องนั่นอะค่ะอืมค่ะค่ะอ๋อฐานใช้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 เป็นไม้สักอาจารย์แล้วก็มีตีกรอบเป็นไม้สักนะแล้วก็มีแล้วมีมีขอบขอบสีทองนะคะอ่าต้องไม่ได้เอาเอาของต้องทำต้องทำแบบดีอ่ะต้องไม่ทำของไม่ดีอ่ะอ่ะฮะค่ะค่ะ <chuckles> หมายถึงว่าไงอาจารย์เป็นคนทำอะไรเวอร์ <laughs> หรือว่าทำแล้วทำให้มันดีค่ะ อ๋อเดี๋ยวต้องเปลี่ยนรูปถ่ายใช่ไหมคะ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายแล้วก็ติดตัวเลขที่อาจารย์บอกเรียบร้อยอะยกกำลังแล้วก็มันต้องต้องปรับเดี๋ยวต้องเอาช่างมาค่ะสั่งธรณีประตูน่าจะ วันอาทิตย์เนี้ยติดแล้วค่ะ ค่อยๆทำน้ำตกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องซื้ออาจารย์เดี๋ยวกำลังค่อยๆปรับอะค่ะ ค่ะปรับใหม่ฮวงจุ้ยอะสำคัญเลยทิศมันเป็นตัวพลังงานดูดเงินเลยอาจารย์ไม่ต้องจะปลูกบ้านตัวเองเนี่ยต้องอาจจะต้องให้จัดฮวงจุ้ยด้วยนะถ้าปลูกบ้านเนี่ยนะคะค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะจ้ะ
ได้ครับนะขอขอบคุณมากครับคุณต้อมนะครับท่านใดสนใจนะครับห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ที่มีคุณภาพนะครับเออนะอยู่แล้วสุขสบายมีความสุขแล้วมีโชคลาภตลอดโอ้โหนี่แนะนำเลยนะครับท่านใดสนใจก็นี่มา ติดต่อที่คุณต้อมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีตึกใหม่ขึ้นมาใหญ่โตประสบความสำเร็จนะครับเต็มทุกห้องไม่ต้องห่วงนะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเออนะอันนี้คือเสียงตอบรับนะครับจากลูกศิษย์นะที่อาจารย์ได้จัดฮวงจุ้ยให้นะครับเอออันนี้คือความจริงนะครับถ้าใดสนใจจะดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับโอเคอันนี้ครบแล้วนะครับในดวงชะตาเนื่องด้วยอิทธิพลดาวพระพฤหัสบดีย้ายราศีในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนนะครับประสบผลความสำเร็จโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาณชาริติมีความมั่งคั่งร่ำรวยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับสาธุโอมชัมปราจารนายเยโซฮารวยประสบความสมประสงค์ในทุกประการทุกๆคนเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ